Trap Member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณ คุณพจน์พิสนภู คุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณสิทธิโชค คุณแบ็คแคสไลเดอร์ คุณสัสินิพา คุณแวมไพร์เอ็กคุณปกป้อง คุณสุทธิพงศ์คุณอนาวิน คุณนภัสและคุณสายฟรี วี แปด มากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับในคลิป Vanguard Zero วันนี้ กลับมาการแนะนำ deck นะครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ยังอยู่กับ Shadow Paladin อีกหนึ่งอัน Shadow Paladin เรามีทั้งหมด สอง อันเนาะ Shadow Paladin ในรอบนี้ครับจะเป็น Shadow อีกสายหนึ่งที่ออกมาพร้อมกับสาย Abyss นะครับแล้วก็เป็นอารมณ์เหมือนจะเป็นสายใหม่ด้วย แต่จริงๆ สายมันแอบแซมๆออกมาตั้งแต่ยุคอดีตแล้ว นั่นคือสาย Witch นะครับหรือภาษาไทยเรียกกันว่าสายแม่มดวงเล็บดำนะครับถามว่าทำไมถึงเรียกว่าแม่มดดำก็ต้องบอกก่อนว่า เดี๋ยวมันจะมี Genesis ที่เป็นสาย Witch เหมือนกันเลยชื่อเหมือนกันเลย Witch เหมือนกันเลยที่แปลว่าแม่มด แต่ Witch ของ Genesis อ่ะมันจะกลายเป็น Witch ขาวแทนเพราะว่า artwork ทั้งหมดของมันจะเป็นสีขาวและของ Shadow จะเป็นสีดำนะครับก็จะเรียกว่า Witch ขาว Witch ดำแทนนะโอเค Shadow Paladin สาย Witch ดำนะครับนะสายแม่มดดำแล้วกันเรียกอย่างนี้แล้วกันนะก็จะเป็นสายที่เล่นกับการปั่นป่วนของชาวบ้านมากๆ แล้วก็แอบเล่นยากมากๆพอสมควรเหมือนกันนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยครับ ตัวเริ่มมันจะมีตัวนี้เราก็ใส่ตัวนี้ไว้นะครับ มันมี text Forerunner แล้วถ้ามัน boost hit Vanguard นะครับ ถ้า Vanguard ในสภาพ Legion มันจะ call การ์ดสองใบอ่ะมันก็จะสุ่มมาจาก outside deck ลงมาในสภาพ rest แค่นั้นเอง อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ และทีเนี้ยมาที่เกรดหนึ่งก็จะมีตัวที่บอกว่าเมื่อลงมานะครับ counter blast สองถ้า Van อ่าถ้า Vanguard เลือกอ่า counter blast สองนะครับ ถ้า Vanguard เราเป็น Witch นะครับ เลือกการ์ดเกรดสามของฝั่งตรงข้ามหรือมากกว่านะครับใน drop zone หนึ่งใบเอามาลง rear แค่นั้นเอง และใบนั้นก็จะเป็น ห้าพัน เป็นศูนย์อันนี้จะเห็นว่าเราจะไปปั่น trigger เขาว่าลงมาทับ rear ของฝั่งเขาเอง ให้ตัวที่ใช้งานได้ตายไปแล้วกลายเป็นเกรดสามที่ไม่มีพลังอะไรเลย เป็นดึงเกรดสามมาแล้วก็ปรับเกรดสามให้กลายเป็นเกรดศูนย์นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Witch อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้เองลงมาปุ๊บจะเป็นตัวลดพลังนะมันบอกว่าเมื่อลงมาถ้า Vanguard ติดชื่อ Witch อยู่ในภาพ Legion retire rear guard ใบอื่นหนึ่งใบ Vanguard ฝั่งตรงข้ามลด ห้าพัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการลดพลังแต่เท่าที่จำไม่ผิดนะ Vanguard Zero Van อ่ามันจะไม่มีพลังติดลบ คือถ้าเป็น rear guard พลังติดลบก็คือตายห่าไปเลย แต่ถ้า Van เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดจะไม่มีติดลบมั้งจะจะได้แค่ศูนย์หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ใครที่อ่ามีข้อมูลตรงนี้เพิ่ม คอมเมนต์บอกกันได้นะครับนะแต่ถ้าจำไม่ผิดคือมันจะไม่มีพลังติดลบนะครับนะอันนี้คือไม่แน่นอนนะว่าอันนี้หรือเปล่า แล้วต่อมาก็จะเป็น พี จี ครับ พี จี เราใส่เป็น พี จี Revenger นะ เพราะว่ามันจะได้ทิ้งอากาศได้ตอนที่แบบสุดท้าย last shot อย่างเดียว แล้วก็จะเป็นตัว trap ทิ้งจั่วครับ เอาไว้ถมหลุมต้นเกม เกรดสองก็จะมีตัว maid ครับของคู่อ่าคู่รองนะครับ ไม่รู้เรียกคู่รองคู่หลักดี คู่รองนะครับ มีเทคเดียวกันครับ ลงมา counter blast สองนะครับ เอา เกรดสามเปิดการ์ดห้าใบจาก top deck ของฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ call ลง rear ที่เป็นเอาเกรดสามใบมา call ทับเขาอันนี้เอามาปั่นนะครับแล้วก็จะมีตัวตีสิบสองอันนี้เป็นอีกคู่หนึ่งอันนี้เป็นคู่จั่วนะครับแล้วก็เราจะใส่เนมานครับไว้สองใบเนมานเอาไว้ทิ้งอ่าจั่วสองทิ้งหนึ่งนะครับหรือทิ้งหนึ่งจั่วสองเออทิ้งหนึ่งจั่วสองขออภัยแล้วก็ตีฮิตหงาย dam ครับสามคือ deck แม่งแดก dam ชิบหายนะครับอันนี้คว่ำสองอย่างเงี้ยนะก็เลยใส่ตัวนี้มานะครับแล้วก็มาที่เกรดสามเกรดสามจะมีสองคู่ครับคู่ตัวขาวก่อนนะครับตัวขาวเวลาถ้ามันเข้าสู่สภาพ Legion นะครับ van ฝั่งข้ามลด ห้าพัน ตามจะอ่าถ้าฝั่งตรงข้ามมีเกรดศูนย์ สองใบหรือมากกว่านะครับลบหมื่น นะครับแค่นั้นเองก็ลบไป ห้าพัน ก่อนถ้ามีเกรดศูนย์ก็คือไอตัวที่มันถูกเสกมาจะลบเป็นหมื่นแทนแล้วก็มีเทคหนึ่งครับ counter blast สอง retire rear guard ติดชื่อ Witch เปิดการ์ดห้าใบ top deck จับฝั่งตรงข้าม call เหมือนเดิมไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ตัวต่อมาอันนี้เป็นตัวจั่วนะครับคู่ชมพูคู่ชมพูก็จะพอเข้าสู่ทับ Legion เสร็จปุ๊บ counter blast สาม retire rear หนึ่งนะครับให้เปิดสิบใบอ่าจาก deck ของฝั่งตรงข้ามแล้วก็เลือกเกรดสาม สองใบปุ๊บลงช่อง rear นะครับนะแล้วก็เหมือนเดิมครับเสกให้กลายเป็นเกรดศูนย์นะแค่นี้เองไม่มีอะไรมากแล้วก็บอกว่าเมื่อฝั่งตรงข้ามนะครับมีการ์ดสองใบหรือมากกว่าช่อง rear guard retire rear guard ใบหนึ่งครับที่ชื่อเหมือน van ก็คือค่าตัวที่ชื่อเหมือน van จะเป็นตัวมันเองหรือมี rear ก็ได้นะครับจั่วการ์ดสองใบแค่นั้นเองนะแล้วก็จะใส่ตัวของเปิด top deck ครับ call ลงมาคือตัว deck มันกิน rear เยอะพอมันกิน rear เยอะไอตัวเนี้ยก็เลยเก่งนะครับนะพอลงช่อง van ช่อง rear เปิด top deck call สี่ใบแล้วก็สุดท้ายก็จะใส่อันนี้มาครับมันติด Witch เฉยๆแต่วัน counter blast หนึ่งอาจจะไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับลงมา counter blast หนึ่งครับแล้วก็ call การ์ดสองใบที่เป็นชื่อตามที่นี้จาก outside deck เหมือนเดิมนะครับวิธีการเล่นครับ บอกก่อนนะอันนี้พูดต้นคลิปเลยคือ deck แม่งแดก dam และเล่นยากมากนะครับก็ ride ลงมาเป็นเกรดหนึ่งครับขึ้นเกรดหนึ่งถ้าเล่นก่อนลง ride เป็นตัว tap ทิ้งจั่วก็ได้ก็ tap แม่งเลยนะครับถ้าเริ่มคนแรกเนาะตีไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับหรือถ้าเริ่มคนหลังก็ ride เป็นตัวไหนก็ได้ครับไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่แดก dam ทุกตัวเลยแล้วก็ tap ทิ้งจั่วไปเลยก็ได้นะครับให้มีหลุมหลุมค่อนข้างทำยากนิดนึงนะแต่ก็เลยเราใส่ตัวทำหลุมมาเยอะอยู่ทีนี้พอขึ้นเกรดสองครับก็ยังทำอะไรไม่ได้อาจจะแค่ลงเนมานมันที่ช่อง rear guard นะครับจุทิ้งหนึ่งจั่วสองอะไรแค่นี้เองมีตัวหงาย dam จบอันนี้คือสิ่งที่มันทำได้พอมันขึ้นเกรดสามนะครับอ่าต้นเกมจริงๆอยากยืนง่ายให้ยืนเป็นตัวนี้ไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่า มันจะใช้ง่ายกว่าแต่สุดท้ายจริงๆอ่ะมันแอบใช้ยากทุกตัวถามว่าทำไมใช้ยากทุกตัวเพราะว่าทุกตัวที่มี skill เปิด top deck หรืออะไรอย่างเงี้ยมัน counter blast สองหมดเลยนะครับถ้าเราจะทำให้เขามีเกรดศูนย์สองใบในสนามจริงๆเท่ากับว่าเราต้อง counter blast สี่ใบเพื่อให้เขาฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดศูนย์นะซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะไปลดพลังเขาจริงครับหมื่นหนึ่งถ้าเมื่อเมื่อมีสองตัวแต่ว่าถ้าจริงๆอ่ะอาจจะได้แค่ลบแค่ ห้าพัน ขึ้นมาต้นเกมปุ๊บลบ ห้าพัน เฉยๆโง่ๆให้เขายืนเหลือ ห้าพัน ถึง หกพัน นะครับแล้วก็ตีไปแค่นั้นเองนะแล้วก็ไอตัวเนี้ยไอคู่เนี้ยบอกเลยแอบใช้ยากชิบหายครับเพราะว่า Legion ปุ๊บ counter blast สามและ retire rear guard ตัวเองในสภาพ Vanguard Zero ที่การเป็นการป้องกันเป็นการ intercept หนักๆนะครับ มันก็เลยทำให้แบบโอ้ rear guard เรากว่าจะมี rear guard เนี่ยก็ลำบากอยู่แล้ว ยังจะมากิน rear guard ติดชื่อ Witch อีกนะครับ แล้วต้อง counter blast สามด้วย ซึ่งตัว deck มันไม่มีตัวหงาย dam ดีๆเลย มีแต่ตัวตี hit หงาย dam นะครับ แอบใช้ยากเลยแหละนะ แต่ก็ใช้แค่ในช็อตบางช็อต คือ deck มันอะถูก nerf ไปเยอะครับ เพราะไม่งั้น deck มันจะเก่งเวอร์เกินไป จำได้ว่าไอ้ตัวนี้จริงๆ มันก็เป็น soul blast นะของการ์ดจริง แต่การ์ดนี้ก็โดน nerf ไปพอสมควร และ deck มันมีแต่ตัวกิน rear ครับ ไอ้นี่กิน rear ไอ้นี่กิน rear ไอ้ตัวนี้ก็กิน rear ได้นะครับนะ มันทำให้รูปแบบการเล่นอ่ะมันเล่นยากจนเกินไป คือเอาจริงๆอ่ะแทบจะบอกว่าขึ้นเกรดสามอ่ะพอขึ้นเป็นตัวไหนอ่ะก็เป็นตัวนั้นเลย Legion เป็นตัวนั้นเลย ไม่จำเป็นต้อง Legion บ่อยๆก็ได้ แค่ปลายปลายเกมถ้าต้องการจะเก็บของก็ ride ใหม่แล้วก็ Legion ใหม่แค่นั้นเองนะครับ deck มันไม่มีอะไรครับมีแค่นี้เลยก็คือเติมมือแล้วก็เล่นจริงๆแทบจะบอกว่าต้นเกมอ่ะก็แค่ตีสวนกันไปสวนกันมาครับนะถ้ามีโอกาสใช้ text ได้ก็ใช้ text ตี hit หงาย dam คืนได้ก็หงาย dam คืนนะทำให้มันไม่ได้มีอะไรต้นเกมมากๆ เพราะว่า counter blast มันหายากแล้วบางทีอาจจะต้องเก็บ counter blast ไว้กับท่าใหญ่ๆนะครับนะประมาณนี้ครับสำหรับ deck นี้เราใส่เป็นดอเก้านะครับดอเก้าใบซึ่งถามว่าทำไมถึงใส่ดอเก้าเห็นจากจำนวนของใน deck แล้วใช่ไหมทั้งกิน rear ทั้ง counter blast ทั้งอะไรเงี้ยมันจำเป็นที่ว่าจะต้องใช้ทรัพยากรในการเล่นค่อนข้างเยอะครับพอมันใช้ทรัพยากรในการเล่นค่อนข้างเยอะดอเก้าน่าจะตอบโจทย์ที่สุดนะครับไปใส่ trigger เป็นคิเป็นอะไรอย่างนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์คืออาจจะใส่ stand ก็ได้นะถ้าจะเล่นแบบสายลดพลังแต่นั่นแหละครับมือมันก็จะน้อยมากๆอยู่ดีจะบอกว่ามีเนมานไงพี่เนี่ยจะอะไรได้ก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เนมานได้ทุก turn และเนมานการใช้ไม่ได้คุ้มเลยกับ deck ที่ต้องมานั่งคว่ำสองมีตัวคว่ำสองในสนามสามตัวใน deck สามตัวอย่างเงี้ยสามแบบรวมเป็นสิบสองใบและมีตัวคว่ำสามอีกสี่ใบอย่างเงี้ยมันคือแบบกิน counter blast เยอะจนเกินไปนะครับ deck นี้คืออันนี้พูดกันอย่างตรงไปตรงมานะ deck นี้เล่นเอาสนุกได้ครับแต่ก็คือถ้าอยากเล่นแต่จริงจังคุณต้องยอมรับค่า cost อันมหาศาลของ deck นี้ให้ได้ deck มันกินค่า cost จริงๆและกินค่า cost แบบชิบหายด้วยนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครมีก็ลองจัดมาเล่นดูได้นะครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ติดตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆช่องเราครับผมอยากสนับสนุนช่องเรานะครับนะกับการทำคอนเทนต์อย่างนี้ก็สามารถสมัครเป็น Trap Member ได้เพียงเดือนสามสิบห้าบาทนะครับผมฝากร้านด้วยครับ Trap Shop ครับผมลิงก์ใน description ข้างล่างเลยมีสินค้าเกี่ยวกับ Vanguard มีขายนะครับสุดท้ายนี้ฝากแฟนเพจด้วย VFT By TRAP Channel ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ